สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนะวันนี้อยู่กับผมแล้วก็เกม Ragnarok อีกแล้วนะครับเพื่อนนะ ก็ เราไม่ต้องไปล่านะครับนะบอสนะเราใช้เงินซื้อดอกเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ ซื้อก่อนรวยก่อนนะครับเพื่อนๆนะนี่ผมมีอยู่ 9M นะเพื่อนๆนะ น่าจะจัดกันไปแบบว่า9รอบนะเพื่อนๆ90ดอกนะใช้อันเล็กนะครับนะอันเล็กสุ่มนะเพื่อนๆผมจะใช้ดอกเล็กสุ่มนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะโอ้โหคนนี้มี600กว่าอันโอ้โหโคตรโหดจัดนะเพื่อนๆนะ ไปเรามี 9M นะเพื่อนๆเอาไปนี่นะครับนะเราจะสุ่มกัน9รอบนะเพื่อน จัดไป 9M เพื่อ ความจ้าบนะเพื่อนนะมาดูกันว่า 9M จะได้อะไรกันบ้างนะเพื่อนๆนะ ครั้งแรก มาเลยนะครับเพื่อนๆนะขอดีๆนะเพื่อนนะอับก็ให้ เมทิโอธนาทอสนะเพื่อนนะครั้งที่2ปึ๊บก็ให้มาเตอร์ลิงนะเพื่อนๆนะ เรียกว่าปัตโทนะครับนะเพื่อนๆนะ รอบที่3นะเพื่อนๆเอาไม่ใช่สิ รอบที่3มาครับ มันจะออกไหมนะเพื่อนๆนะถ้ามันออกนี่ผมว่า มา ลองเขย่าตัวกันหน่อยนะเพื่อนๆนะ ลองดู อีก6รอบเพื่อนปึ๊บ มาเลยครับคีเมล่านะเพื่อนนะต่อไปดากอนไฟ ต่อไปโทสการ์ดเพื่อนต่อไป โอ้โหอะไรเนี่ยนะครับนะมีแทนดากอนนั่นเพื่อนนะ เรียกว่า เหลืออีก2รอบนะเพื่อนนะ โอ้โหยังไม่มีอะไรจับๆออกมานะเพื่อนนะ จัดไปนะครับอีก2รอบนะเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ ปึ๊บ โอ้โหอีกรอบนึง คัตโอนายเทียวนะเพื่อนนะ ยังไม่ลุ้นนะครับนะยังไม่มีลุ้นนะ เรียบร้อยนะครับนะ 10M นะเพื่อนๆ มีโอกาสสะท้อนเวทมนต์รูปแบบกำหนดเป้าหมายไปยังผู้ร่ายนะครับนะ 5% ไม่รู้ว่ามีราคาไหมนะใบนี้นะ ใครอยากมาสุ่มนะครับนะ มาสุ่มได้นะเพื่อนผมลองไปตีบอสแล้ว มันไม่จ้าบว่ะเพื่อนนะ บอสมันมีน้อยเกินนะครับนะ ลองอีกสัก2อันไหม นะลองอีกสัก2อันนะเพื่อนนะ ลองอีกสัก1อันนะเพื่อนนะอีก 1M ลองสักอีก1ชุดนะเพื่อนๆอีก1ชุด อีก1ใบ มา1ใบนะครับนะ1ใบ1ใบ1ใบสุดท้ายนะ มันบอกว่าเปอร์เซ็นต์ได้น้อยนะครับนะแต่เรามากับดวงนั้นเพื่อน มากับดวง อะไรเนี่ยนะครับนะเพื่อนอะไรเอ่ย ดูสิไม่เคยเห็นชื่อนะครับนะ บาปก็ให้ช้างนะ <laughs> แมมอสนะเพื่อน เดฟ5หากไอเทมบวก12เป็นต้นไปเดฟ20นั่นมานะ แม็ก HP 10บวก14แม็ก HP อีก3ปะโต นะเจอพี่ช้างเข้าไปนะครับนะใบสุดท้ายโอเคนะครับเพื่อนๆนะ แล้วมาเจอกันในดัน Corridor นั้นเพื่อนนะวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ